มีปมใครมันก็มีกันทั้งนั้นแหละ คนทุกคนแม่งมีปมกันหมด เพราะว่าอะไรรู้ปะชีวิตของแต่ละคนอ่ะ มันถูกดำเนินเรื่องราวมาร้อยเรียงมาไม่เหมือนกันเว้ย กว่าเราจะตั้งแต่เล็กยันโตผ่านอายุไปทุกช่วงทุกๆปีอ่ะ มันก็มีเรื่องที่ถูกใจเราได้ดั่งใจเราไม่ได้ดั่งใจเราปะปนกันไป แล้วก็มันมีเรื่องที่เกิดขึ้นจากคนอื่นที่เราควบคุมไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่เพื่อนครูบาอาจารย์หรืออะไรก็ตามแต่ เพราะฉะนั้นนะคนทุกคนอะมีปมกันหมดอะใครๆก็มี แต่อยู่ที่ว่าปมส่วนใหญ่แล้วอะมันเกิดจากอดีต มันคือเรื่องที่ผ่านไปแล้ว แต่ทุกวันเนี้ยเราผ่านมาแล้วเป็น สามสิบ ปีจากปมนั้นที่เกิดตอนห้าขวบ เรายังบอกตัวเองเลยว่าเราเป็นคนมีปม เราอะพาปมมาเว้ย ปมมันไม่ได้ตามเรามาเลยด้วยซ้ำเราเป็นคนบอกตัวเองซ้ำๆอยู่ว่าเราอะมีปมเอะอะไรเราก็บอกว่าเรามีปมตรงเนี้ยเอะอะไรก็ว่าเรามีปมตรงเนี้ย มีแต่เราที่เป็นคนบอกทั้งนั้นเลย คนอื่นไม่เห็นรู้เลยว่าเด็กคนนี้มีปม มีแต่เราอะที่ไป fix มันว่าเนี่ยแม่งคือปมในใจของเรา เพราะฉะนั้นอะถ้าเราอยู่กับณขณะตอนเนี้ยเรามาคิดดูให้ดีๆอะเราไม่มีปมอะไรเลย มันผ่านไปแล้ว